ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมกลับมีอีกแล้วเนาะกับในเกม SAOIF นั่นเองเนาะวันนี้จะมาทำอะไรนะครับวันนี้ก็จะมาทำการเปิดกาชาตู้วันเกิดของตัวละครหนึ่งนะครับที่เขาเป็นพระเอกในเกมนี้นะครับแล้วก็เป็นพระเอกของเมะเรื่องนี้ด้วยนะครับอ่าแน่นอนครับก็คือจะเป็นส่วนของตู้วันเกิดของคิริโตะนั่นเองเนาะนะครับก็ส่วนของตู้วันเกิดของพี่แกเขานะครับก็คือต้องบอกว่าตอนแรกอะ่ะคือผมกะจะไม่เปิดไงเออนะครับแต่พอผมเห็นสิ่งนี้เท่านั้นแหละครับท่านผู้ชม ผมก็เลยต้องอ่าจำใจมาเปิดนะครับ <laughs> นะอ่าโอเคก็ส่วนของตู้วันเกิดของโตะเนี่ยก็จะมาทั้งหมดสอง skill ใหม่ด้วยกันเนาะก็คือจะมี skill ทั้ง slot buff เนาะแล้วก็ skill โจมตีนะครับที่เป็นดาวม่วงด้วยนะฮะเออนะครับนะท่านผู้ชม ก็แน่นอนครับตู้วันเกิดก็การันตีอยู่ที่สาม step เหมือนเดิมนะครับ อ่ะก็ระยะหมดเวลานะครับของตู้นี้เนี่ยก็คือจะอยู่ถึงวันที่ สิบหก เนาะเดือนนี้นั่นเองครับตอนเวลาสามทุ่มห้าสิบเก้านาทีก็ก่อนที่เราจะไปเปิดส่งของตู้วันเกิดของโตะเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูส่งของ skill แต่ละ skill กันดีกว่าเนาะว่าแต่ละ skill เนี่ยนะครับ skill ทำอะไรได้บ้างเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มจากที่ skill slot buff นะครับก็จะเป็น skill awake เนาะเป็น slot buff awake เนาะนะครับเป็น skill awake นั่นเองนะครับ skill ทำอะไรได้บ้างก็พลังแห่งพลังครับพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีกแปดร้อยหน่วยเนาะ ขอแค่มีสิ่งนี้ศัตรูจะโดน skill ธาตุดินเบาลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่จะโดน skill ธาตุลมแรงขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นักดาบสีดำเมื่อใส่ skill ของโตะสอง skill หรือมากกว่าจะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Awake Skill ก็คือเมื่อกดปุ่ม Rest พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ อันนี้คือส่วนของ slot buff ของวันเกิดของโตะนั่นเองเนาะที่เป็น slot buff Awake นะครับถามว่า skill เป็นไงบ้างก็เป็น slot buff ที่เอามาเสริมเนาะทำให้ skill ธาตุลมนะครับแรงขึ้นนะครับแล้วก็เป็น slot buff ที่ถ้าสมมุติเราใส่ skill ของโตะเข้าไปสอง skill เนี่ยก็จะทำให้พลังโจมตีของเราเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแถม slot buff อันนี้เนี่ยมีการเพิ่มพลังโจมตีให้อยู่แล้วนะครับแปดร้อยหน่วยเนาะถ้าเราใส่ skill ของโตะเข้าไปอีกสอง skill ก็จะทำให้เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าเป็น slot buff ที่เพิ่มพลังโจมตีได้ดีนะครับแต่ข้อเสียก็คือถ้าสมมติท่านผู้ชมใช้ skill ธาตุดินอยู่อันนี้เนี่ยจะเป็นข้อเสียสำหรับท่านผู้ชมแล้วนะครับเพราะว่ามันจะทำให้บอลโดน damage ลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถามว่าลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันส่งผลเยอะไหมก็เยอะนะครับนะท่านผู้ชมนะเออโอเคเนาะอันนี้คือส่วนของ slot buff ของคิริโตะนะครับในส่วนของตู้วันเกิดนั่นเองเนาะส่วนต่อไปนะครับจะเป็นส่วนที่เอ่อเล็กมากครับล้อเล่นล้อเล่น นะครับก็คือจะเป็นสกิลโจมตีของโตนั่นเองเนาะนะครับก็คือจะเป็นสกิลดาบเดี่ยวธาตุลมนะครับเป็น Awake ดาวม่วงนะครับสกิลทำอะไรได้บ้างก็ทำ damage เนาะ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจำนวนแปดครั้งให้กับศัตรูหนึ่งตัว buff เพิ่มพลังป้องกัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบห้า วินาที buff อีก buff หนึ่งก็คือสกิลธาตุลมจะแรงขึ้นอีก เก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบห้า วินาที ขั้นสอง ขั้นสองก็จะทำ damage เป็น สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ จำนวน แปด ครั้งให้กับศัตรูหนึ่งตัวแทน โบนัสสกิลนี้จะแรงขึ้นตามค่าพลังป้องกันของเราที่มีอยู่เท่ากับคูณสอง ก็โบนัสอีกโบนัสหนึ่งก็คือเมื่อเราติดสถานะเลือดออกเนี่ยจะทำให้สกิลธาตุลมแรงขึ้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามจำนวน stack ของสถานะเลือดออกที่เรามีอยู่นะครับ อันนี้คือส่วนของสกิลโจมตีของโตะเนาะ ถามว่าเป็นสกิลยังไงบ้าง ก็เป็นสกิลที่ต้องบอกว่ามันมี buff ในตัวของมันเองอยู่แล้วนะครับ ทั้งพลังป้องกันเนาะ แล้วก็ทั้งทำให้สกิลแรงขึ้นอีกนะครับทั้งทำให้สกิลธาตุลมแรงขึ้นอีกนะครับ ถือว่าเป็นสกิลที่ครบเครื่องในตัวมันเองอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ไอ้ส่วนของขั้นสองเนี่ย ถ้าสมมติพลังป้องกันเราเยอะนะครับ เราก็มีโอกาสที่จะ one hit มอนได้นั่นเองเนาะนะครับ ถือว่าเป็นสกิลที่ดีมากๆเลยนะสำหรับสกิลโจมตีเนาะนะครับ ของตู้วันเกิดของโตนั่นเองเนาะนะครับก็ถือว่าเป็นสกิลธาตุลมที่ดี อันนี้คือส่วนของสกิลโจมตีของโตนั่นเองเนาะ แล้วก็อันนี้คือส่วนของสองสกิลใหม่นะครับที่มาในรอบนี้นั่นเองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่านะครับ ก็ สมคำล่ำลือนะครับของตู้วันเกิดของพี่โตเรานะครับนะ ถึงแม้ว่าสกิลมันจะไม่มีพวกแบบว่าพวกแบบเอฟเฟกต์ใหม่ๆอะไรพวกเนี้ย แต่สกิลมันก็ถือว่าโอเคในตัวมันอยู่แล้ว เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่าเนาะ ก็ผมมีเพชร แปดพัน กว่านะครับ ถามว่าเพชร แปดพัน กว่าเนี่ยจะเปิดหมดไหม คิดว่าน่าจะไม่หมดนะครับ คิดว่าน่าจะเปิดแค่หนึ่งการันตี เรามาเปิดกันเลยดีกว่าเนาะปา let's go step แรกนะครับ บอกเลยนะครับว่าเอ่อเล่นตัวทุกตู้ฮะสำหรับตู้วันเกิดนะนะ นี่มีการเปลี่ยนพื้นหลังด้วยอย่างชอบ อ่าโอเค เลเปียไม่มีครับข้ามเลยฮะ อ่าหอกไม่มีครับข้ามเลยฮะ อ่าสล็อปปั๊บข้ามเลยฮะ รู้รู้ว่ามันเกลืออยู่แล้ว อ่าดาบเดียวฮะ เรามาลุ้นกัน ไม่อยากลุ้นเลยนะจริงนะท่านผู้ชม เดี๋ยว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 อย่าบอกนะว่า <gasps> ใช่เหรอ เดี๋ยวนะ คืออะไรอ่ะ จริงเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ใช่เหรอ อ่ะกดข้ามเลยฮะ ก็อ่าได้ skill ของโตะอันนี้มานะครับ เป็น เป็น mod skill ซะด้วยครับท่านผู้ชม โคตรเจ๋งเลยฮะ อ่าก็เป็น skill โตะไซเบอร์เนาะนะครับ ที่มาตั้งแต่ ผมก็จำไม่ได้เลยนะครับว่ามันมาตั้งแต่ตอนไหนนะ แต่มันเป็น skill ใหม่แน่นอนครับ เออนะครับ แล้วทำไมรูปด้านซ้ายไม่ขึ้นล่ะ โอเคนะครับ ช่างมันเถอะ อันนี้คือส่วนของ step แรกนะครับที่ผมได้มาแล้วนะครับ ซึ่งก็ตกใจอยู่เหมือนกันนะฮะ คือตอนแรกก็แบบว่าแบบไม่ค่อยคาดหวังอะนะ แต่มันก็ออกแหละ ก็ถือว่าโอเค <laughs> นะครับ อ่ะ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาเปิดกันดีกว่าเนาะนะครับ step ที่สองเนาะ ไป คือต้องการแค่ skill โจมตีอะเอามาเยอะๆอะผมจะดีใจมากเลยนะครับ อ่ะ โอเคสลับปั๊บ อ่าสลับปั๊บค่ะ <gasps> เดี๋ยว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 อ่าสลับปั๊บค่ะ <gasps> เดี๋ยว ได้เหรอ หัว <laughs> เดี๋ยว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 นึกว่าจะไม่ออกไงตอนแรกอ่ะ ก็เลยกดข้ามเลยดิ แม่ <coughs> sorry นะครับ อ่าสลับปั๊บครับ ตกใจเลยนะท่านผู้ชมเมื่อกี้ โอเคสามดาวแล้วนะครับ เป็น skill ของโตะเหมือนกันนะฮะ อ่ะกดข้ามเลย ก็ จริงจังปะจริงจังนะครับ ก็อ่าได้ skill สลับบับใหม่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงเสียงหายเสียงหาย ก็ได้ skill สลับบับใหม่มาแล้วนะครับท่านผู้ชมนะฮะ ก็ขอดู art แบบห้าดาวหน่อยสิ ว่าจะสวยแค่ไหน ไม่ขึ้นให้ด้วย <laughs> โอเค โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเนาะ อ่านะครับนะท่านผู้ชม อันนี้คือ art แบบว่า art แบบห้าดาวนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เป็นโตะแบบ จี จี โอ นะครับนะท่านผู้ชม เออ ตอนแรกก็แบบว่าแบบตกใจอ่ะ <laughs> คิดว่าแบบจะไม่ออกอ่ะ แต่มันก็ออกอ่ะ คือแบบ โคตรสุดเลยครับท่านผู้ชมนะ อ่า โอเค ก็ art ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ โอเค อ่า โอเคนะครับ ก็ได้ skill ใหม่มาแล้วเนาะนะครับ ทั้งหมดหนึ่ง skill ด้วยกันเนาะ ต่อไปก็เหลือแค่ skill โจมตีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเขาจะออกให้เราไหม หรือว่าจะไม่ออกนะครับ แต่ผมคิดว่าออกแหละ ไป step ที่สาม let's go อ่า อันนี้คือ step การันตีนะครับ อ่าเลเปียนะครับ ข้ามเลยฮะ อ่าคอนฮะ อ่าดาบเดี่ยวครับ เรามาลุ้นกันดีกว่าว่าจะออกไหมนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสี่ดาวอีกแล้วเหรอ ผลปรากฏว่า skill ธรรมดานะครับ โอเค เป็น skill เริ่มต้นเลยพี่ชาย อ่ะ ข้ามเลย ต่อไปการันตีแล้วนะครับอ๋อยังเหรอ ยังเหรอ อ่ะ ต่อไปก็ <laughs> ใช่เหรอ ใช่ปะคุณผู้ชม อ๋อ ตกใจ นึกว่าเป็นการันตี อ่ะ อันนี้แหละครับ การันตีฮะ อย่าบอกออกซ้ำอ่ะ ออกซ้ำโกรธนะ ว่าแล้ว อะไรคือการออกซ้ำวะ อะไรอ่ะ คลิป แป๊บหนึ่งนะ คือตู้วันเกิดอีดิทก็ออกซ้ำไปแล้ว ตู้วันเกิดโตะก็ออกซ้ำอีกเหรอ คืออะไรวะ เหนื่อยอ่ะ แม่ ถ้ารักกันจริงๆก็ไปออก skill โจมตีใหม่ก็ได้ไหม โกรธจริงๆเลย อ่า โอเค ก็ อ่า ได้ อ่า step ที่สามนะครับ ได้ อันนี้ อันนี้คือผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ว่าเป็น skill ใหม่หรือเปล่านะ แต่คิดว่าน่าจะซ้ำนะครับท่านผู้ชม ส่วนของอันนี้เนี่ยก็ซ้ำ โคตรแย่เลยเนาะ เออ นะครับ ก็เพชรเหลือพันแปดหกสิบเนาะ นะครับ ก็ อ่า เปิดประมาณเท่านี้นะครับ ก็เอาตรงๆอ่ะ ในใจอ่ะ คืออยากได้ อ่า ส่วนของ skill นี้นะครับ แต่มันไม่ออก ไม่ออก อยากได้ แต่ไม่ออก โดนซื้ออีกแล้วใช่ไหม อ่า โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับ อ่า การเปิดตู้กาชาวันเกิดของโตะเนาะ นะ ท่านผู้ชม ก็ได้ skill ของโตะมานะครับ ก็คือจะเป็นโตะไซเบอร์ตัวนี้นะครับ ได้ อ่า ได้ mod skill ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับท่านผู้ชม เนาะ อืม โอเค อ่า โอเคนะครับ กดรับมาเลยเนาะ ได้ skill ซ้ำหนึ่ง skill ใช่ไหม อ่า นะครับ อันนี้ up เป็น เจ็ดสิบสอง โอเค ซ้ำจริงด้วย ซ้ำแค่ skill เดียวนะครับ อีก skill หนึ่งเนี่ย มันเป็น skill ธรรมดาที่นานมากแล้ว ถามว่าเป็นไงบ้างสำหรับรอบนี้ คือตอนแรกอ่ะ ก็นึกว่าจะเหมือนกับ Edith ถามว่าเหมือนไหมล่ะ เหมือน แต่มันออกคนละ step เฉยๆนะครับนะท่านผู้ชม อ่ะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีไว้เท่านี้ก็แล้วกันเนาะนะครับ ก็อย่าลืมเนาะกดไลค์เนาะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กดติดตามเนาะเพื่อติดตามเนาะการอัปเดตข่าวสารของเกม SAOIF ไปได้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะ บ๊ายบายครับผม